นี่น้ำฝนตกก็เลยยวบไปเลยเนี่ย ดินเหนียว
เหนียว
หัวหน้านั่งนะหัวหน้านั่ง
เออเจอน้ำเอ๊ะเป็นทรายเปล่าเนี่ย
ดูดูดู ดินไหม
เป็นดิน
ดิน
ดิน
อย่าง ยุคแผ่นดินเนี่ยไม่สักอย่างเลย ท่วมมาไม่ได้ท่วมถึงนะท่วมแค่นี้
บ้านนี้เขาอยู่กี่คนครับ
แต่ทุกคนบ้าน
มีขวดน้ำใคร
กันนี่
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังนี้เขาอยู่กี่คน
น้องกับไฮ ตัวเลยน่ะ
ก็ไปทำงานจะเรียนหนังสือกันหมด
คนเจ็ดคนเนาะ ไปหมดแล้วมันมีใครอยู่สักคนเลยเนี่ย
เดินออกมาแล้วเหรอ
ไปเด็กนะเข้ากล้องก่อน อันนี้นั่นไปแล้ว
เดี๋ยว
ก็เนี่ยฝนตกมันก็ต้องไหลไปนี่ที่นี่มันตกกันมาแยกกัน ก็แปลกเนาะ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนุ่ย
เป็นไง
ยังลงเล่นตุ้มตุ้มอยู่เลย น้ำก็แยงไปแดงนั่นน่ะเออน่ะนั่นน่ะ
นี่
หัวหน้าคงศักดิ์
ตอนนี้เลยนะ
คงศักดิ์
หวานเนี่ย
ส่วน ทรัพยากรน้ำ
อ๋อ
ของทรัพยากร จังหวัดครับ
อ๋อ
ท่านโทรแจ้ง
มันแตกเลยอะนะ
ใช่ค่ะ
อืม